สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ Mitsubishi mirage นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ ลูกค้า มีรีโมทดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอก ทรงใหม่ทันสมัยนะครับ สวยทนเท่ รุ่นนี้ไม่มีระบบ Immobilizer นะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมรีโมทเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ทดสอบจากดอกเดิมของลูกค้านะครับ Unlock ล็อก อันนี้ดอกใหม่นะครับ Unlock ล็อก ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดนะครับ ไม่มีระบบ immo นี่ดอกเดิมนะครับ กรอบค่อนข้างพังแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทเพื่อจบงานส่งงานลูกค้านะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มนะครับ กุญแจรีโมททุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ